สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับผมปานไก่ชนนะครับก็ อาชีพในรถนะครับอาชีพในรถเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับ เรื่องนะครับ มาพูดถึงนะครับสายนะครับของ นะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับของเจ้าเทพหนึ่งนะครับเป็นมายังไงนะครับ เป็นไก่มายังไงนะครับก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็ขอฝากนะครับเขา ไปอยู่ใน ไลน์แอดนะครับไปอยู่ในไลน์แอดไปเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเผื่อผมมีไก่ออก ออกชนเมื่อไรนะครับเผื่อจะได้ไป เล่นด้วยกันนะครับเผื่อจะได้ไป เดิมพันด้วยกันนะครับเผื่อจะได้ไปด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็จะมาเล่านะครับ ประวัตินะครับสายแม่เนาะสายแม่ สายแม่นะครับ สายแม่ของเทพหนึ่งนะครับเป็นนะครับ ลูกนะครับลูกคู่เกิดนะครับของแม่บุญโรจน์นะครับ สายแม่นะครับเป็นลูกคู่เกิดของแม่บุญโรจน์นะครับ แล้วเหล่านี่เป็นมายังไงนะครับเหล่านี่นะครับ เหล่านี่นะครับ เหล่าสายเขียวแจ้งเกิดนะครับ คือนะครับ สมัยผมเป็นทหารนะครับสมัยผมเป็นทหารนะครับ ผมได้ ผมได้ไก่มานะครับ ได้ไก่มาเลี้ยงนะครับ จ่าให้ไก่ ผมมาเลี้ยงนะครับอยู่กับบ้านนะครับอยู่กับโคราชนะครับ ขนไก่มาแต่กรุงเทพนะครับลงมาลงมาอยู่โคราชนะครับก็ได้แบ่งนะครับตัวเมียนะครับให้ลุงรันไปตัวหนึ่งนะครับ สีเขียวนะครับเป็น ตัวเมียให้ลุงรันไปตัวหนึ่งนะครับลุงรันก็ได้ไปผสมพันธุ์นะครับไปผสมพันธุ์ก็ ไก่ของแกนะครับไปผสมพันธุ์กับไก่ของแกนะครับแล้วก็ได้ลูกนะครับตอนแรกนะครับลุงรันแบ่งตัวผู้มาให้ผมก่อนนะครับแบ่งตัวผู้มาให้ผมก่อน เป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวนะครับแต่รอยมันเล็กนะครับสองโลสองนะครับ ผมมาเลี้ยงเตะนะครับ ชนะเบิ้ลเลยครับสองอาทิตย์นะครับ เตะครั้งแรกนะครับเตะเดิมพันครั้งแรกนะครับ ชนะสิบสี่นาทีนะครับ มาครั้งที่ครั้งที่สองนะครับชนะยกสามนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อ สายนี้ว่าเป็นสายเขียวแจ้งเกิดนะครับเพราะว่า มันทำให้ผมแจ้งเกิดจริงๆครับ ต้นเหล่านะครับมันทำให้ผม แจ้งเกิดจริงๆครับคนรู้จักผมก็เพราะไอ้เขียวตัวนี้นะครับไอ้สองโลสองตัวนี้นะครับ ผมก็เลยนะครับไปแบ่งนะครับ แบ่งคู่เกิดนะครับ แบ่งคู่เกิดมานะครับ ก็เลยไปแบ่งคู่เกิดมานะครับก็ คู่เกิด คู่เกิดไอ้เขียวนะครับก็เป็นแม่ของบุญรอดนะครับก็ได้ มาผสมนะครับมาผสมกับเจ้าเทาซามูไรนะครับแม่บุญรอดนะครับ ก็ได้บุญรอดมานะครับแต่นะครับ ก็ จะมาพูดถึงนะครับสายของเทพหนึ่งนะครับก็ แม่บุญรอดนะครับมันมันจะมีคู่เกิดนะครับ จะมีคู่เกิดนะครับ ก็ได้ลูกได้เต้าเนาะได้ลูกได้เต้าก็ ผมแบ่งลูกคู่เกิดแม่บุญรอดมาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย นะครับ เลี้ยวนะครับผมเอาตัวเมียตัวนั้นน่ะ มาผสมกับตัวไหนนะครับ มาผสมกับเจ้าลิเกนะครับใครที่เคยติดตามผมนะครับมาผสมกับเจ้าลิเกนะครับคือ เจ้าลิเกนะครับ เจ้าลิเกนี่จะเป็น เจ้าลิเกนี่จะเป็น เป็นไก่นะครับ เป็นไก่ที่เดินจิ้มนะครับตีเจ็บตีเจ็บมากนะครับตัวนี้นะครับตีกระเดือกตีกระบาลนะครับเป็นไก่เกี้ยวคอตีเดินจิ้มนะครับ มีดูดหนาค้างหนางอนได้นะครับตัวนี้นะครับเจ้าลิเกนะครับ ก็ได้มายังไงนะครับก็ เจ้าลิเกนะครับมันเตะไก่น้องชายผมนะครับเตะไก่น้องชายผมตายนะครับ ยกสามนะครับ เตะไก่น้องชายผมตายยกสาม ผมถามซื้อเขาเรียกถามซื้ออีกนะครับจะจะซื้อมาเลี้ยงตีนะครับเขาไม่ยอมขายนะครับจนมารุดนะครับจนมารุด รุดแล้วที่นี่ อ่าเจ้าของไก่นะครับเจ้าของเจ้าลิเกนะครับเขา ช็อตเงินหรือ ด้วยสาเหตุอะไรผมไม่รู้นะครับก็ รถเสียนะครับรถมอไซค์เสียหรือไงนะครับ ก็เลยผมก็เลยเสนอไปว่าผมซ่อมรถให้ไหมแล้วก็ยกไก่ให้ผมนะครับเขาก็เอานะครับ เขาก็ยกเจ้าลิเกให้ผมนะครับผมก็ซ่อมรถให้นะครับ แต่ไก่มันก็ตีไม่ได้แล้วนะครับมันก็รุดแล้วนะครับผมก็เลยเอามาผสมนะครับ ก็ลูกคู่เกิดแม่บุญรอดผสมกับแม่บุญรอดนะครับ ก็ได้มานะครับได้ชุด เทพหนึ่งเทพสองมานะครับชุดเทพหนึ่งเทพสองนะครับ มีกี่ตัวนะครับมีกี่ตัวนะครับ เทพหนึ่งเทพสองนะครับ เทพหนึ่งเทพสองมีสิบสองตัวนะครับลูกนะครับ เลี้ยงลูกดีมากนะครับเลี้ยงลูกดีมากแม่นี่นะครับ รอดทุกตัวนะครับ รอดทุกตัวนะครับได้ตัวผู้เจ็ดตัวนะครับ ตัวผู้เจ็ดตัวตัวเมียห้าตัวนะครับ ตัวเมียห้าตัวนะครับตัวผู้เจ็ดตัวนะครับ ตัวผู้เจ็ดตัวเนี่ย ตัวผู้เนี่ยผมได้แบ่ง ได้แบ่งไปคู่หนึ่งตอน ไก่ประมาณห้าเดือนนะครับแบ่งไปจอหอนะครับ แบ่งไปคู่หนึ่งนะครับแบ่งไปคู่หนึ่ง ตัวเมียตัวผู้เลยนะครับแบ่งไปคู่หนึ่งแล้วก็ เหลือที่เหลือก็เหลืออยู่กับผมหมดเลยนะครับ แต่ผมจับมาเลี้ยงนะครับจับมาเลี้ยงเลี้ยวนะครับ สามตัวนะครับมีเทพหนึ่งเทพสองนะครับอีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่า เป็นตัวไหนนะครับผมผมก็ยังไม่ได้ลงไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ก็เหลืออยู่บ้านนะครับ เหลืออยู่บ้านอีกนะครับเหลืออยู่บ้านอีกสามตัวนะครับอีกสามตัวที่ยังไม่ได้จับนะครับ สาย คอกเดียวกันก็เทพหนึ่งเทพสองนะครับ อยู่บ้านอีกสามตัวนะครับก็ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ผมนะครับจะเอาไว้ตั้งเหล่าต่อไปนะครับเพราะว่า เพราะอะไรนะครับ เพราะเจ้าลิเกนะครับ พ่อเขานะครับได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับได้เสียชีวิตไปนะครับ เสียชีวิตนะครับเหลือแต่ลูกนะครับเหลือแต่ลูกนะครับก็จะเอาเก็บเก็บชุดตัวเมียนะครับ เก็บชุดตัวเมียไว้ทำสายต่อนะครับแต่ตัวผู้ผมก็จะเอาไว้ทำชนนะครับผมก็ ไม่ได้ว่า จะมาเน้นอยากแบ่งอยากขายแล้วครับเพราะว่าผมอยากทำเลี้ยงชนนะครับ ผมยังไม่ยังไม่ได้อยากทำไก่ขายนะครับตอนนี้นะครับ ก็ มีหลายคนนะครับที่ว่าโทรมาถามนะครับอยากได้ไก่นะครับผมก็ ขอโทษนะครับที่ผม ยังไม่พร้อมที่จะแบ่งนะครับหลายคนนะครับหลายคนที่โทรมาหาผมเราผิดหวังนะครับผิดหวังนะครับ ก็ผม อยากให้นะครับถ้า มา เข้ามาเป็นพี่น้องกันกับผมนะครับอยากให้เข้ามาแบบ มาเป็น มาเป็นทีมงานนะครับมาเป็นทีมงาน อ่าออกสู่ สู่ศึกนะครับเวลาผมเอาไก่ไปชนนะครับเวลาผมเอาไก่ไปชนนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้นก่อนนะครับ ถ้ามันถึงจุดหนึ่งจุดไรแล้วไก่มันพร้อมอะไรพร้อมแล้วนะครับผมถึงจะมาขายนะครับผมถึงจะมาขายแต่ตอนนี้ผมอยาก ทำสายนี่ออกชนก่อนนะครับ ก็ สาย เทพหนึ่ง สายเทพหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สายดังนะครับ พ่อพันธุ์ก็เป็นสมรสแรกมานะครับแต่จ่ายลูกเก่งมากนะครับแต่จ่ายลูกเก่งมากนะครับ จ่ายลูกเบอร์แข้งดีนะครับเบอร์แข้งดี ตีมาได้ตีเชิงได้นะครับ ตีมาได้ตีเชิงได้นะครับ ตอนซ้อมแรกๆนะครับไม่แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ พวกนี้นะครับแทบไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ผมเสียดายตัวหนึ่งนะครับเสียดายตัวเทพสองนะครับ เทพสองเป็นไก่ที่เบอร์แข้งดี ดีกว่าเทพหนึ่งนะเทพสองนะครับแต่เสียดายตามาเสียข้างหนึ่งนะครับ ไปเจอตัวเก่งเขานะครับเตะเขาเจ็บแพ้นะครับแต่เตะแค่สองยกนะครับ เตะเขาเจ็บแพ้นะครับแต่ตาของเรานะครับมาเสียข้างหนึ่งนะครับไม่ได้โดน ไม่ได้โดนแทงตานะครับแต่ว่าเหมือน เหมือนโดนเส้นโดนอะไรนะครับเหมือนโดนเส้นดวงตาอะไรอยู่ครบนะครับแต่นะครับไก่มองไม่เห็นนะครับก็เสียดายนะครับตัวนั้นเสียดายอยู่นะครับนึกเสียดายอยู่ ก็ แค่นี้เนาะประวัติก็ คร่าวๆนะครับคร่าวๆประวัติแค่นี้นะครับ ตัวเมียนะครับ แม่เขาก็นะครับแม่เขาผมก็ให้ลุงดันแค่ห้าร้อยนะครับ แม่เขานะครับให้ลุงดันแค่ห้าร้อย ตัวเมียห้าร้อยตัวผู้สองรถแรกเอา เดี๋ยวเดี๋ยวรอติดตามดูว่า จะถึงบ่อน เวลาไปตีบ่อนนะมันจะผ่านไหมนะครับมันจะไปถึงไหนนะครับก็ฝากติดตามนะครับเจ้าเทพหนึ่งนะครับ แล้วก็ ชุดคู่เกิดมันนะครับเดี๋ยวตัวไหนผมเอามาปั้น รู้สึกว่ามันเริ่มแข็งแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์นะครับก็ฝากติดตามสายนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากเข้าไปอยู่ใน ไลน์แอดผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์แอดไว้ใต้คลิปเนาะวันนี้ปานไก่ชนไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ขอจบคลิปไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ